สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย และก็ทีมงานสาวน้อยที่เคารพรักสู่ผู้ทุกคนนะครับเด้อ หลังจากที่เก็บเวทีเสร็จแล้วพี่น้องเด้อ เดินทางมา10 กว่าโลครับมาเติมน้ำมันพีทีนะครับ ตรงทางเรียกไปแหลมฉบังนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ทีมงานรถบัส ก็เติมไปเรียบร้อยไปแล้วครับ พ่อยศ เรื่องเปาะพญานาย3 คัน ครับไอ้ใครอีก4 คันเนาะไปก้อนแล้วครับพี่น้องเขาเติมก้อนแล้ว ลุงตู่มันเนี่ยมาซ่านะจะน้อยนะพี่น้องเด้อ เพราะว่าไอ้ หมอลำครับหมอลำตกรถ <laughs> นางเอกหมอลำกับพระเอกหมอลำตกรถได้เอามาขึ้นรถไปลำหาคนครับพี่น้อง โอ้ พ่อใหญ่น้องอีกแล้วพ่อใหญ่น้องรถที่ว่าขั้นที่ว่าเสียนะพี่น้อง ขั้นที่ว่าเสียนั่น เรื่องไอ้พระเอกหมอลำนางเอกหมอลำนั่นเองพี่น้องโอ้ยดีแต่ว่า ลุงตู่ออกมานำหลังหมู่ คันนี้รถลุงตู่ออกมานำหลังหมู่สงานเขาแล้วพี่น้องเอ้ย เพื่อจะเฮ็ดจังไดอยู่นะครับเนาะ มีรถขนาดซุกอยู่ครับ ก็สองรถบ่เช็คลูกน้องนี่เลย ต้นโคกโม <laughs> มุนออกอย่างเดียว เดี๋ยวนี้ไอ้รถบัสเพื่อก็เติมเรียบร้อยไปแล้วครับ พาแต่พนักงานในทีมงานไปเข้าห้องน้ำครับ โอ้ จักบาทจักบาท <laughs> บริการน้ำดีเนาะเจ้าเนาะ
อันนี้เอาน้ำไป
เติมรถมาครับ
เติมรถครับ
ครับผมครับผม ไม่ใช่นะเจ้าจะมาทำท่าหลับคือ เสียค่าปรับเลยเจ้ามันนี่
อะไร
<laughs> ว้ายลืมทีมงานจะได้หาคนหมดไหม
โอ้ย
พระเอกหมอลำนางเอกหมอลำนะ
ฮะ
พระเอกหมอลำนางเอกหมอลำว่าเอาขึ้นรถมาหาคนหมดไหม โอ้ย
ไปอยู่ไหนล่ะเขาขึ้นมาเบิดแล้วเขาออก
เขาไปอาบน้ำเขาไปอาบน้ำ ไปแล้วพี่น้องไปแล้วครับเริ่มทยอยออกแล้วครับ
เนาะ พ่อไปอาบน้ำเด้อ
เจ้าก็เช็คคนได้ไหม นับรถเลยรถเขาสิเข่าเลยนะ <laughs> เงินอย่างเดียวไม่ได้ พอดีรถลุงตู่บัดอัน พี่โทนคนเลี้ยงสร้างเพื่อนนั่น ไปกับบอสนะครับเพื่อนก็เลยว่างผมมีคนนั่งครับ วันนี้อัดมาเลยครับหาคน เพราะหมาครับถ้าสมมติว่ามีของหลายข้างหลังรถก็สินั่งได้หลายคนอยู่นะครับพี่น้อง แต่นี่มันมีของไอ้บอกว่าใหญ่อยู่น้ำพร้อมนะครับมันก็เลย นั่น แต่ว่าเห็นเพื่อนบอกว่าสิไปขอไปน้ำแน่3 คนนั่งเป็นมูลุงตู่ตอนนี้ <laughs> เสียหรือยังเสียหรือยัง นี่ครับบรรยากาศ โชเฟอร์เพิ่นก็ก่อนสิเดินทางไกลเพิ่นก็เช็คน้ำเช็ครถเช็คเรือครับ ว่าน้ำขึ้นรถขึ้นเรือ ตุนน้ำไว้อาบ ตุนน้ำไว้เติมรถ น้ำมันรถ ไปแล้ว ไปแล้ว พ่อใหญ่สุกไปแล้ว พ่อใหญ่สุกไปแล้ว เพราะว่าอันเป็นหยังคือได้เอามานำ เพราะว่าอันลุงตู่ต้องได้ถ่าโชเฟอร์ลุงตู่นะ เพิ่นเก็บเวทียังบ่ทันแล้วนะครับ เก็บเวทีบ่ทันแล้วก็เลยอันได้ถ่าพอดี กำลังสิออก หมอลำก็เลยมาพอดีครับ กลง โชเฟอร์รถไปไส โชเฟอร์รถนะ แม่หน่อยเด้ นอนแล้วบ่ <laughs> เฮ็ดหยังงอกแงก เกลิงเอ้ย เกลิง กำลังทยอยไปแล้วครับพี่น้อง กำลังทยอยออกแล้วครับ บรรยากาศเดินทางครับ ธรรมดาครับ บ่โทษกัน แต่ว่าเว้าหยอกกันซื่อๆ นะครับพี่น้อง จั่งใดทุกสิ่งทุกอย่างก็มีแนวแก้ไขอยู่ดอก มื้อนี้ก็พระเอกหมอลำ นางเอกหมอลำได้รับให้เกียรติครับ มานั่งรถนำครับมื้อนี้ครับ น้องหยังได้เนาะนี่ น้องหยังเนาะ
สวัสดีค่ะ
น้องแคนดี้ครับ
น้องชมพู่
ไม่เปิดตัวด้วยไหม เออ ขณะนี้เวลาเท่าไหร่แล้ว ขณะนี้เวลาเท่าไหร่แล้ว
9 โมงพอดีค่ะ
9 โมงบ่ การเดินทางจักกิโล กี่กิโลฮะ ประมาณกิโล
อร่อยอยู่บ่
ถ้า 100 กิโลก็ประมาณ 2 ชั่วโมง วันนี้ 3 โมง 4 โมง 5 โมง ไม่เกินเที่ยงก็น่าจะถึงเลยพี่น้องเด้อ ตอนนี้รถบัสออกแล้วครับ เรือออกแล้ว อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายบรรยากาศเล็กน้อยครับ ของการเดินทางนะพี่น้องเนาะ ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวฮอดหน้าการหน้างานจั่งสิว่ากันใหม่นะพี่น้องเนาะ นะครับ ไปเดินทางแล้วครับพี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนครับ สวัสดีครับ